สีอะไรครับเนี่ย
อ่าคันนี้สีเทาแลมโบมุกน้ำเงินออกเหลือบ
<laughs> ตอนจูนจบอยู่ประมาณกี่ม้าพี่
ประมาณเก้าสิบสาม
จากเดิม
เก้าสิบสี่ตัว
เก้าสามเก้าสี่เนาะอ๋อ
ครับผม
โอ้วิ่งดี ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องงงสินะอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับเป็น บริโอ สองพันสิบแปด นะก็คือตัวสุดท้ายที่เป็น บริโอ แล้วนะคันนี้ก็เป็นสเต็ปไล่ข้างแล้วก็มีแอบทำกำลังอัดนิดหน่อยก็เป็นเหมือนฝาอะไรเงี้ยแต่เป็นลูกก้านข้อเดิมนะก็เดี๋ยวไปดูว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็สเต็ปอะไรยังไงรายละเอียดยังไงนะก็สำหรับใครที่เป็นสาวก บริโอ นะครับและหลงใหลในการแต่งรถนะครับห้ามพลาดคลิปนี้ก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับ
สำหรับใครที่สนใจ preset ที่เอาไว้ใช้ในการแต่งภาพรถซิ่งโดยเฉพาะเร็วๆนี้ทางเพจงงสินะจะทำออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจ Facebook ได้เลยนะครับผม
โอเคสวัสดีครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเหยี่ยวนะครับจากครับผมขับบริโอ
เยี่ยว อืม
อยู่แปดริ้วนะครับ
อ่าอ่ามาจากแปดริ้วใช่ไหม
ครับผม ครับผม
อ่าเป็น บริโอ นะ
ครับผม
สีอะไรครับเนี่ย
อ่าคันนี้สีเทาแลมโบมุกน้ำเงินออกเหลือบ
<laughs>
<laughs> ออกเหลือบออกเหลือบวันนี้ออกเหลือบ
เอ่อเทาแลมโบมุกน้ำเงินออกเหลือบ
ครับผม ออกเหลือบเยอะๆเลย
เออเหลือบไปแบบเหลือบไปเลย โอเคก็ประมาณนี้
<laughs> ครับผม
จะถามว่ารถซิ่งคันแรกของพี่เหี่ยวเป็นรุ่นอะไรพี่ที่เอามาแต่งรถซิ่งเลย
เอ่อรถกระบะวีโก้นะครับตอนนั้นคือรุ่นที่ว่าเขาฮิตดันราง
อ๋อ อ่ะมาใหม่ๆ
แรกๆครับผมดันแรงดันรางแรกๆเลยครับเป็นตอนนั้นจูนคอมยังไม่เยอะจะเป็นจูนมือจูนมือใช่ครับผม
แรกๆสเต็ปดันรางใหม่ๆเลย อ่า อ๋อยัง
แรงตามมือเลยครับ
แรงตามมือพังตามตีน
ครับ ครับผม
อ๋อตามนั้นนะ
ครับผม
โอเคแล้วทำไมถึงเล่นกระบะแล้วมันเป็นเลือกเป็น บริโอ พี่
ก็ อ่าคือเท้าฟาร์มเลยคือวีโก้เนี่ยผมลงข้างทางไป
อ่ารวมประสบอุบัติเหตุพูดง่าย
อ่า ครับผมแล้วก็แล้วก็ไม่ได้ใช้รถแล้วก็มาตอนหลังมามีลูกพอมีลูกเนี่ยผมก็เลยปรึกษาแฟนว่าเออคือลูกเริ่มโตก็เลยหารถสักคันหนึ่งนี่แฟนเขาก็เลยดาว
ๆอ่ะ อ่า อ่า
บริโอให้ครับผม
ก็เลยแฟนจัดการคันนี้ให้
ครับผม
ตอนแรกแฟนก็คิดว่าจะไม่แต่ง
ตอนแรกแฟนก็บอกว่าไม่ต้องแต่งหรอก
ไม่ต้องแต่งแล้วมันเป็นยังไง
<laughs> ก็ตอนนี้ก็ ต้องต้องต้องไปอะครับมันไม่งั้นมัน
<laughs> ต้องไปใช่ไหม เดี๋ยวอยากให้พี่เหี่ยวช่วยรีวิวหน่อยว่าเอ้ย พี่ทำอะไรมาบ้างยังไงสเต็ป บริโอ สองพันสิบแปด คันนี้ก็เริ่มจากภายนอกก่อนก็ได้ครับพี่
อ่าอย่างภายนอกเนี่ยผมก็
อ่ะ
จัดทรงก่อนครับจัดทรง
อ่ะ
ก็จะเป็นโช้คเดิม
อ่ะเป็นโช้คเดิม
ครับผมเปลี่ยนสปริงเป็นของเทอินแล้วก็โช้คอัดน้ำมัน
อ่า อ๋อช่วงล่างคือเป็นเดิมแต่ว่าอัดน้ำมันแล้วเปลี่ยนเป็นเทอิน
ครับผม เดิม ครับผม
อ่าฮะอ่ะแล้วชั่ว part พวกนอกเป็นของอะไรพี่เป็น
ครับผมแล้วก็
part เนี้ย
อ่าอันนี้จะเป็นของเดิมหมดเลยครับ
อ่าเป็นตัวเดิมเลยใช่ปะ
ตัวเดิมหมดเลยก็มีใส่เพิ่มมาเป็นไฟตัดหมอก
อ๋ออันนี้ก็เป็นคือ
เป็นไฟตัดหมอก
part มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับผมเป็นอย่างนี้เลยครับ
อืมก็ถือว่ามันก็สวยดีนะหน้ามันยื่นๆไอ้นี่ดีมูทู่ดีโอเค
ครับ ครับผม
อ่ะแล้วฝา
ฝาตัวนี้จะเป็นงานเพียวทำสีเดียวกับตัวรถ
อ๋อก็คือเป็นเพียว แต่ว่าเอาไปทำสีที่ให้มันเหมือนกับ
ครับ ตัวรถครับครับผม
ตัวรถสีเอ่อเทาแลมโบเหลือบฟ้าประกายม่วง เออเรียกยากใช่ปะโอเค
<laughs>
ก็ประมาณนี้ถือว่าสวยงาม
ครับผม
ครับต่อมามาดูที่ล้อ
ล้อ
ล้อเป็น
ล้อเป็น ซี อี ยี่สิบแปด ครับ
อ่า สี่ ยี่แปด
ครับผม
ก็งานทั่วไป
ครับผมนำเข้าครับนำเข้าจาก
อืม นำเข้าจากที่ไหน
ไชน่าครับ
ไชน่านะไชน่า
<laughs>
<laughs> โอเค ใส่ได้ไม่เบื่อ เบื่อก็เปลี่ยนพวกนี้
เออเบื่อก็เปลี่ยนครับผม
เออไปคิดมาก
ครับผมชุด
อ่า ส่วนยาง
ยางก็จะเป็นของคอสมิก
คอสมิกนะ
หนึ่งเก้าห้าห้าสิบ
อืมหนึ่งเก้าห้าห้าสิบอันนี้ยางแบบยางบ้านมากๆนะอ่ายางแบบใช้งาน
ขอบสิบห้า ครับผม ครับผมยางบ้านครับ ใช้งานครับเน้นเสียงเงียบ
นี่เนี่ยใช้งานเงียบเนาะ
ครับ
พวกดอกพวกนี้น่าจะเงียบน่าดู โอเค ประมาณนี้ ต่อมามาดูด้านหลังแล้วกัน มีอะไรบ้างครับที่ทำไป
ด้านหลังก็เป็นเดิมหมดเลยก็มีแค่เอาใบปัดหลังออกแล้วก็ใส่หมุดทองเข้ามา
อ๋อ อ๋อ ก็คือปัดหลังออกแล้วก็ใส่หมุดนี้ไปเนาะ
ครับผม
อ่า แต่ว่านี้ก็คือเดิมเลยใช่ปะ
เดิมเลยครับ
เออ แต่พอทำสีแล้วมันรู้สึกว่า เอ้ยรถมันสวยนะ เนี่ย มองนะ
เพิ่มเพิ่มจุดขายหน่อย
เออ มัน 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 มันโอเคนะ พอทำสีปุ๊บเนี่ย มันรู้สึกว่ามันรถมันเด่น มันแลมีอะไรมากขึ้น
ครับ
อ่า โอเค อ่า ข้างหลังนะ เป็นช่างทูนนะ ช่างทูน เดี๋ยวคราวนี้ไปดูว่าทำอะไรบ้าง อ่ะ มาดูที่ท่อครับผม
ท่อก็จะเป็นไส้ตรงบิดเกลียวไส้ตรงบิดเกลียว
ไส้ตรงบิดเกลียว อันนี้คือไส้นี้ใช่ไหม
ใช่ไส้ไส้ข้างในมันนะครับ
อ๋อ ไส้ข้างในคือตรงใยแก้วมาเป็นบิดเกลียว
จะบิดเกลียวใช่ครับผมขนาดสองนิ้ว
อ่า สองนิ้วนะ
ครับผม
ปลายสองนิ้วกลาง
กลางกลางปักกลางเป็นของของทางอู่
อ่ะ
แล้วก็ เดินเลสทั้งเส้นเป็นนิ้วหก หนึ่งจุดหกแล้วก็
อ๋อเป็นหนึ่งจุดหกใช่ปะ
H H ของบางมดสองนิ้ว
อ่าเฮดสองนิ้ว กลางหนึ่งจุดหก
ครับผม
ใช่ปะมีพักกลางด้วย
ครับผม
อ่า แล้วก็เป็นปลายสองนิ้วเป็นไส้เกลียว
ครับผม ครับ
อ่า ก็เป็นสูตรของทางอู่เลย
อุ
จัดให้ทั้งหมด
ทางทางอู่เลยครับผม
อืม โอเคครับผม ส่วนต่อมามาขอดูภายในนิดนึงครับว่ามีอะไรบ้าง
เปิดไฟให้
อ่า มีไฟไหม เปิดไฟเพดานให้ผม อ่า โอเค อ่ะ
ก็จะเป็นตัวนี้
อ๋อ คอพับเนาะ
ก็ครับผมคอพับคอพับแท้
อ๋อ แท้ อันนี้ของอะไร
ครับผม
Work Bell
ของ Work Bell ครับ
yeah โอเค
ครับผมแล้วก็พวงมาลัยเป็นของนาดี้แท้ครับ
เป็นนาดี้แท้นะอ๋อ
ครับผม
โอเค ถือว่า งานงานแท้กับงานอะไรมันต่างกันนะเออ
ต่างกันครับเพราะตรงนี้มันจะแน่น
ผ้าเพื่ออะไรแน่นๆไปหมดเลยนะ
ครับผม
เนี่ยเข้าดังกรับ กระชับเปิบๆไม่มีแบบกอกแกกกอกแกกบอกแบก
<laughs>
โอเค แล้วก็มีตัวนี้อะไรคือ
อ่าความร้อนครับเพราะว่า Honda Brio จะไม่มีความร้อนดูที่หน้าบัตร
อ๋อเป็นความร้อน อ๋ออันนี้อันนี้ อันนี้เป็นแบบเข็มใช่ไหมโอเค
ครับผมเป็นต่อตรงเลยครับ
เขาเรียกว่าอะไรวะ คลาสสิกสัสๆอ่าอันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะ
ครับ ออโต้ CVT ครับ
อ่ะส่วนเบาะนี้
เบาะเป็นของ เอส พี จี ครับ
อ๋อ ก็เป็นงาน
ก็
ไต้หวันหรือไทยเป็น
ใต้ใต้ใต้งานไทยทั่วไป
งานไทยทั่วไปเนาะ
ครับผม
ก็เป็นริคาโลแล้วก็
ฝั่งนู้นก็เหมือนกันครับ
เหมือนเป็นบาย
ไอเป็นบายครับ
ก็เป็นงานไทยทั่วไป
ครับผม
อ่า แต่แดงแดง
แฟน
แดงคู่
มันใส่ เอส พี จี คู่ไม่ได้
อ่ะทำไมอ่ะ
เขาเขาห้ามอ่ะ ฟ้าห้ามใส่คู่กัน
จริงปะ
ใช่ครับเพราะถ้าใส่คู่กันปุ๊บเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้รถแล้ว
อ่ะ
เมียไม่ให้ขับแล้ว
อ๋อ เซ็งเลย
<laughs> เจ๊ เมียไม่ให้ขับแล้วเพราะเขาเขานั่งลำบาก
อ๋ออันนี้อันนี้ อันนี้คือเขาขอไว้
ใช่ขอไว้ตัวหนึ่งคือนั่งลำบากใช่
อ๋อเขาขอไว้ตัวหนึ่งนะเพราะว่าถ้ามันเป็นหลังแข็งคู่เนี่ยเมียก็จะทุบเอาแล้วอันนี้เขาให้เขาไว้ปรับปรับนั่งได้บ้าง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ คือผมเป็นสายเที่ยวไงพี่
อ๋อใช้รถประจำ
สายเที่ยวเวลาใช่ครับ คือคันนี้ก็ไปเหนือ
อ่ะ
เหนือก็จะมีเชียงเชียงเชียงรายใต้สุดก็จะไปเป็นหาดใหญ่
อ่า ไปมาแล้วใช่ไหม
ครับผม
ด้วยคันนี้
คันนี้เลยครับ
เยสก็คือรถใช้งาน
ขึ้นดอยแม่สลองอะไรขึ้นไปหมดแล้ว
อืมโอเคโอเคทำใช้งานสุดยอดครับผมภายในก็ประมาณนี้เนาะก็มีพวงมาลัย มีคอมีเบาะมีวัดเกจอะไรอย่างนี้ทั่วไป
ครับผม
อ่าฮะด้านในก็ยังเป็นแบบเดิมๆนั่งได้เอาขึ้นได้เหมือนเดิม
เดิมๆอ่าอันนี้อันนี้ไอตัว บี โอ ตัวเนี้ยจะจะจะไม่พับเหมือนเหมือน จี เค
อ่ะ
อ่าคือพับแล้วมันจะกระโดดขึ้นมาผมเลยถอดตัวพิงออก
อ๋อถอดอันนี้ถอดพิงไปแล้ว
ไว้ ถอดพิงออกไว้ให้ลูกนอน
เจ็ดเคอ่ะ
ไว้ให้ลูกนอนคือ
อ๋ออันนี้คือถอดพนักพิงไปแล้ว
ครับผมเห็นแก่ตัวเลยให้ลูกคนเดียวเลยในนี้
อันนี้คือเป็นเบาะนั่งจริงๆ
อ่าแต่ตัวพิงออก
อ่าแต่ว่าถอดพิงไปแล้วโอเคเพราะว่าอยู่มันโล่งๆมันพับได้หรือไม่ได้วะโอเคแสดงว่าสรุปแล้วถอดไปแล้ว
<laughs> ถอดไปแล้วครับถอดไปแล้ว
โอเคก็เดี๋ยวต่อมามาขอดูเครื่องหน่อยว่าทำอะไรไปบ้างประมาณ
ได้ครับผม
อ่ะ เหลาเลยครับว่าทำอะไรประมาณยังไงไปบ้าง
เอ่อคันนี้ก็ทำสเต็ปไล่ข้าง
อ่ะ
อ่าแล้วก็กำลังอัด ชุดฝาอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อก็คือกำลังอาจเป็นชุดฝาปาดฝาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผม ครับผม ครับผมครับผมแล้วก็ไล่ข้างทั่วไปแคมก็เป็นของอิสระ
แคม อ่าอิสระใช่ไหมก็คือชุดไล่ข้างแคมอ่าแล้วลิ้นอะไรพวกเนี้ยก็ทำ
ครับผม ก็ ทำทำ
ทำหมดแล้ว
ทำหมดแล้วครับ
อืม เอ่อสเต็ปนี้ ที่เราจบมาประมาณอะไรเว้ย
ประมาณสัก ห้าหกหมื่นประมาณ
ห้าหกหมื่นใช่ไหม
ครับผมเพราะว่ามัน
ก็คือไล่ข้างชุดฝาแต่ว่าไส้ยังเป็นเดิมอยู่ลูกก้านข้อ
ใช่ครับ เดิมอยู่ครับลูกเดิมหมดเลยครับเดิมเลยครับ
เดิมหมดเลยใช่ไหมอ่า เออแล้วจูนเป็นน้ำมันอะไรพี่
อี แปดห้า ครับ
เป็น อี แปดห้า ใช่ไหมอันนี้
ครับผม
จูนเป็นเป็นกล่อง
อ่า remap
เป็น remap ใช่ปะ
ทางทางอู่เลยครับทางอู่ช่างทูลเลยครับ
อ๋อก็คือ remap เลย
ครับผม
ไม่ได้เป็นกล่องแยกอะไร
ครับผม
อ่าฮะตอนจูนจบอยู่ประมาณกี่ม้าพี่
ประมาณเก้าสิบสาม
จากเดิม
เก้าสิบสี่ตัว
เก้าสามเก้าสี่เนาะอ๋อก็ถือว่าเดิมๆมาเท่าไหร่
ครับผม
บี โอ ตัวนี้
เดิมๆมันอยู่ประมาณหกสิบหกเองหกหกสิบห้า
หกสิบกว่านะ
หกสิบหกประมาณนี้
อ๋อพอมาเก้าสิบกว่าก็ก็ก็เกือบได้ เท่าๆกับแจ๊สแล้วนะเออประมาณประมาณ
<laughs> โอ้เหนื่อยพี่ม้าตัวหนึ่งเหนื่อยมากเลยบินซินนี่
เออประมาณจะแจ๊สแล้วนะอ่าโอเค ก็คร่าวๆก็ทำรวมๆไปประมาณห้าห้าหกประมาณนั้นอ่าฮะโดยอู่ช่างทูล
ครับ
แย่โอเคก็เดี๋ยว ขอลองนั่งดูว่า feel มัน ประมาณไหนอะไรอย่างนี้ไล่ข้างของ
ได้ครับผม
แอล สิบสอง
เกียร์ CVT
เกียร์ CVT อ่าก็อยากรู้ว่าเอ้ยมันประมาณไหนเพราะว่าไม่ค่อยได้นั่ง
ครับผม
บี โอ สักเท่าไหร่ผมว่า
<laughs> ครับผม
<laughs> นั่งแจ๊สซะส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวไปดูว่าเฮ้ย feel มัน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 ได้ได้ได้เป็นแจ๊สหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ได้ครับก็เดี๋ยวรบกวนพี่เหี่ยวขับด้วยครับ
ได้ครับผม
โอ้ โอ้วิ่งดี โอเค ประมาณนี้ เฮ้ย วิ่งดีว่ะ ดีกว่าเดิม แจ๊สเดิมๆมา เพราะว่า body มันเบาด้วยปะ
ก็ body มันเบาด้วยครับ
เออ ขึ้นไวกว่า
เดิมเยอะ
เลยอ่ะ
เดิมเดิมไวกว่าเดิมเดิมเยอะ
ใช่
เอาแค่พอขับสนุก
ขึ้นไวกว่าแจ๊สเดิมๆด้วย เออ ถือว่าขับสนุก โอเค ไป อ่า ไป โอ้ย กวาดดีกว่า ดีเลยอ่ะ เออ คืออันนี้ก็ใช้งานแบบพันกิโลสบายสบายแบบ
ครับสบายสบายเลยครับ
ลากยาวๆสบายสบาย
ครับ
เกียร์เป็น CVT แล้วมีปัญหาอะไรไหมก็ก็ยังใช่ไหม
ไม่ไม่ ไม่มีเลยไม่เคยมีปัญหาเลยครับ
เออ ถือว่าโอเคนะ ถือว่า ว่าใช้ได้ แล้วเสียงก็ไม่ได้ดังเข้าไม่ดังเข้ารถด้วย
ไม่ดังมาก ใช่
ว่าเมียไม่บ่น เออ ถือว่าใช้ได้ครับ วิ่งเร็วเลย ขึ้นดีเลย
แค่สนุกสนุก
เออ ชอบชอบ อ่า ช่วงล่างก็ ก็จะ จะ จะเขาเรียกว่าอะไร มันจะแข็งไป เรียกมันจะแข็งอ่ะ แข็งหน่อย
อยู่นี่ไหมพี่
เนี่ยอยู่นี้อยู่นี้สำหรับช่วงล่างนะ จะตึกหน่อย
อันนี้ อันนี้โจ๊กเดิมเลยพี่
อ่า เป็นโช้คเดิมไง
แต่คือว่า brio อ่ะมันมันต้องเซตให้มันประมาณเนี้ยพี่ถ้าเกิดว่าเรานิ่มไปปุ๊บเนี่ย
ใช่ มันจะโยนเหรอ
เวลามันหลุดร้อยเจ็ดสิบไปปุ๊บเนี่ย
มันลอยใช่ไหม
มันลอยแล้วมันเวลามันเจอรถสวนอะไรเงี้ยมันเหมือนเราเราลอยตาม
อ๋อ มันมันโดนลม
ตามลมเขาไปเลยอ่ะ
อืม ก็คือเหมือนต้องเซ็ตโช้คให้มันดึงรถไว้ใช่ไหมไม่ให้มันโยนมากกว่านี้อ่ะ
ใช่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 
แต่ถือว่าโอเคนะ ด้วย ด้วยกำลังด้วยอัตราเร่งเงี้ย ผมว่าใช้ได้
ใช่
เออ แต่ว่า ช่วงล่างของพี่ พี่ขับรถเร็วอยู่แล้ว พี่ก็น่าจะเนี่ย อันเนี้ยเหมาะ เหมาะช่วงล่างกับพี่เหมาะแล้ว เออ จะไปเที่ยวแล้ว <laughs> เนี่ย ขึ้นโคตรดี เออ ไปดี ไปดี ประมาณนี้ เดี๋ยวเลยปั๊ม <laughs> เออ ใช้ได้ ใช้ได้ ขับสนุกอยู่
เป็น brio มันก็ดีนะแซงง่ายอะไรง่ายหาที่จอดอย่างง่ายเลยครับ
อืม เล็ก ที่จอด เออแม่งได้เปรียบเรื่องที่จอดมากๆ
ใช่
ถ้าเป็นกระบะนี่แบบ
โอ้จบเลยอ่ะ
ลำบากมากเลยอะฝ่าจะถอยใช้ระยะถอยด้วย
ใช่
อันนี้แบบ
ใช่
เข้าจอดเลย
คล่องตัวรถคล่องตัวใช่
คล่องตัว รถใช้งานในเมือง อืม
แต่เราจะใช้เป็นคำว่า eco car ไม่ได้แล้วตอนนี้
อืมน่าไม่ได้แล้วผมดูทรงแล้วไม่ได้แล้วไม่ eco แล้วน่าจะน่าจะกินน้ำมันอยู่
<laughs> ตอน ตอนตอนต่อยมาถอยมาใหม่มันจะมีไฟ eco ขึ้นใช่แต่ตอนนี้คือไฟ
ใช่ไหม
eco ไม่รู้ว่าหลอดมันขาดหรือเปล่าหลอด <laughs> ไม่รู้
หลอดขาดหรือว่ามันดับ ผมว่ามันไม่ eco แล้วล่ะ
ไม่ขึ้นเลย
ตอนนี้คือแบบขอซดแล้ว <laughs> ซดอย่างเดียวน้ำมัน โอเคประมาณนี้ขอบคุณครับ นะโอเคครับพี่เหี่ยวท้ายนี้มีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ฝากติดตามผลงาน อู่ช่างทูลนะครับ
อ่ะ
ที่ไปแข่งตามสนามนะครับหรือท่านใดที่อยากจะสอบถามเรื่องรถเครื่องยนต์อะไรเงี้ย
อ่าช่างทูล อืมอืม
add เฟซไปได้เลยครับช่างทูลกล่องซิ่งนะครับ
อ่า อ่าครับผม
แล้วก็ฝากอู่น้ำสีนะครับ
อ่า
ซี ที เอ กาลาด
อ่าฮะ
นาป่าชลบุรีครับ
โอเค ครับผมนี่ก็คือทั้งหมดของ brio สองพันสิบแปด คันนี้เนาะ
ครับผม
ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอเคครับนี่ก็คือทั้งหมดของ
ครับผมสวัสดีครับ
brio สองพันสิบแปด คันนี้นะก็เป็นสเต็ปไล่ข้างนะครับแล้วก็มีกำลังอัดด้วยนะครับ feel การวิ่งก็ถือว่าอัตราเร่งดีแบบเออไมล์แบบฟาดดีเลยขึ้นแบบ smooth แบบ เขาเรียกอะไรไปได้เรื่อยๆเลยแบบวิ่งขึ้นดีเลยดีเลยแล้วก็เสียงก็ไม่ได้ดังเข้าเข้าตัวรถนะสำหรับใครที่มองหาแนวทางการแต่ง brio ตัวนี้อยู่นะเป็น สองพันสิบแปด เนี่ยผมผมว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพอสมควรนะเพราะว่ามีทั้งการแต่งมีสีมีเอ่อทำเครื่องอะไรเงี้ยถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้นะอู่ช่างทูลหรือว่าก็เป็นอู่สีที่แจ้งไว้นะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย